อยู่ฝ่ายผลิตนะคะ แต่ไม่เคยมีใครบอกเลยว่า ฉันจะต้องเตรียมตัวเตรียมการอะไรนะคะ เพื่อรองรับในเรื่องของ iso 9001 version สองพันสิบห้า นะคะ ซึ่งโอ้ยวันนี้ทำยังไงดีไม่รู้เลยว่าต้องมีเอกสารหรือมีขั้นตอนการทำงานอะไรบ้างนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะพบกับดิฟอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ฟิงฟิง วันนี้นะคะก็จริงๆแล้วมันเป็นตอนที่ชดเชยความผิดพลาดในอดีตไปนะคะ ก็คือดิฟเคยทำในตอนที่มีชื่อว่า must document ซึ่งตอนนั้นน่ะตั้งใจว่าจะทำเป็นเหมือนเอกสารที่จำเป็นจะต้องมีในทุกแผนกก็คุยกันทีละแผนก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 ไปนี้ เราก็ ลืมไปเลยว่า เออ เราได้ทำครบแล้วหรือยังก็ไปเล่นตอนอื่นไปเรื่อยๆนะคะ พอมาในส่วนของระยะหลังๆ ก็ไปไล่เช็คเอ่อคอมเมนต์มันก็จะมีคอมเมนต์บางส่วนที่พูดว่า เอ๊ยยังไม่มี must document ในส่วนของฝ่ายผลิตเลยนะคะ เอ๊ะครั้นว่าจะทำอีกรอบหนึ่งก็ลืมคอนเซปต์ไปแล้วว่า เอ๊ะครั้งนั้นเราคุยอะไรไปนะคะ เออมันมันจะมีคอนเซปต์ในแต่ละตอนเนอะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ดิฟทำเป็น สิบเอ็ด สิ่งที่จะต้องมีในฝ่ายผลิตเมื่อล้อตามข้อกำหนดนะคะ ซึ่งมันจะไม่ใช่เอกสารเพียงอย่างเดียว มันจะเป็นลักษณะของการปฏิบัติงานหรือการเซตระบบเซตพื้นที่เซตฟังก์ชันขั้นตอนการทำงานด้วยนะคะ ก็ น่าจะพอแก้ขัดกันได้นะคะ ก็วันนี้จะคุยถึงเรื่อง สิบเอ็ด item นะคะในฝ่ายผลิตนะคะ ซึ่งฝ่ายผลิตอันนี้ดิบอยากให้มองเป็นเรื่องของเอ่อกระบวนการผลิตในลักษณะของโรงงานการผลิตเนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมอื่นดิบก็ต้องต้องขออภัยด้วยนะคะจะจริงๆจะพยายามยกตัวอย่างในตอนต่อๆไปในลักษณะของอุตสาหกรรมอื่นละกัน ตอนนี้เอา main หลักก่อนในเรื่องของกระบวนการผลิตนะคะ หรือว่า manufacturing ต่างๆเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ มี สิบเอ็ด สิ่งค่ะ แบ่งเป็น สิบเอ็ด หัวข้อหมวดใหญ่ๆ เพื่อนๆลองคิดตามซิว่าเรามีครบทั้ง สิบเอ็ด เรื่องแล้วหรือยัง แล้วก็แต่ละเรื่องในแต่ละหัวข้อเนี่ยเราได้ทำหรือว่าเซตเป็นขั้นตอนไหนนะคะ ไปที่ข้อกำหนดหลักของฝ่ายผลิตค่ะ ข้อกำหนดหลักของฝ่ายผลิตอยู่ที่ แปดจุดห้าจุดหนึ่ง ค่ะ เป็นข้อที่แตกต่างจากเพื่อนๆในแผนกอื่นนะ อันนี้เป็นข้อกำหนดหลักของฝ่ายผลิตนะ แต่ก็อย่าลืมนะ ถ้าฝ่ายที่ข้อ common ฝ่ายผลิตก็ยังต้องดำเนินการจะเป็นเรื่องของ เค พี ไอ การประเมินความเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของการควบคุมเอกสาร อันนี้เป็นข้อ common นะคะ ต้องดำเนินการอยู่ แต่ความพิเศษของฝ่ายผลิตเนี่ย มันจะอยู่ที่ข้อ แปดจุดห้า เป็นต้นไป ก็คือ แปดจุดห้าจุดหนึ่ง ก็คือเรื่องของตัวแรกค่ะ ดิฟถามว่าเมื่อดิฟเดินเข้าไปในฝ่ายผลิตเนี่ย แล้วไปดูน้องคนหนึ่งที่กำลังอยู่หน้างานนะ แล้วถามว่า เอ๊ะ น้องคนเนี้ยผลิตชิ้นงานชื่ออะไร หน้าตาเป็นแบบไหน ลักษณะเป็นแบบไหน มีการชี้บ่งหรือบอกอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อนๆสามารถบอกได้หลายแบบนะ เช่น ในแผนการผลิต เอาชื่อติดเอาไว้ที่ตัวเครื่องจักร เอาหน้าตาชิ้นงานติดไว้เป็น drawing ติดไว้เลย หรือเอาตัวชิ้นงานเองติดไว้ที่หน้าเครื่องจักรก็ได้นะคะ แต่นี่คือ item แรก การชี้บ่งเอ่อ documented information หรือเอกสารสารสนเทศที่ใช้ชี้บ่งคุณลักษณะของชิ้นงานที่กำลังผลิตอยู่ item ที่สองค่ะ item ที่สองคือสมมติว่าดิกลับไปที่ลายเดิมแล้วถามคำถามที่สองคือ แล้วน้องมั่นใจได้ยังไงว่าขั้นตอนการทำงานหรือว่าวิธีการทำงานในการผลิตชิ้นงานตัวนั้นเนี่ยผลิตอย่างไรนะคะ เราก็บอกว่าอ่าบางคนก็บอกว่าอ่ะฉันใช้ work instruction ฉันใช้ เอส โอ พี ฉันใส่ process flow diagram ไปนะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นขั้นตอนการทำงาน อาจจะเป็น work in การใช้เครื่องก็ได้นะอ่าอาจจะเป็น control plan ก็ได้นะคะ ขั้นตอนการผลิตชิ้นงานนั้นๆเนี่ยเราใช้ขั้นตอนการผลิตอย่างไรบ้าง เรามีวิธีการอย่างไรบ้าง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเมื่อเราดำเนินการตามขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ชิ้นงานตามที่เราต้องการ อันนั้นคือ item ที่สองค่ะ item ที่สามนะคะ จุดที่เราทำการเฝ้าระวังเป็นพิเศษสำหรับการผลิตชิ้นงานตัวนี้คืออะไรนะคะ เพื่อนๆสามารถชี้ได้หลายรูปแบบนะคะ หรือใช้เอกสารได้หลายรูปแบบ เช่น เราไปใส่จุดที่ต้องเฝ้าระวังในในตัว แบบชิ้นงานแล้วก็ point ชี้ไปนะคะ ว่าเอ้ตรงนี้เฝ้าระวังเป็นพิเศษนะ หรือเราเพิ่มหัวข้อในการเฝ้าระวังเนี่ยใส่เข้าใน work instruction หรือเราเอาตัวอย่างชิ้นงานเนี่ยไปแปะไว้ที่หน้าเครื่องให้ชี้ให้พนักงานดูว่าอ่ะอันเนี้ยคือจุดที่เราต้องเฝ้าระวังหรือลักษณะของชิ้นงานที่มันเรียกว่ามีปัญหาหรือว่าลูกค้าไม่ต้องการนะคะ ตัวนี้ลองคิดดูว่าในองค์กรของเราเนี่ยทำอย่างไรเพื่อแสดงถึงจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เพื่อสื่อสารให้พนักงานเนี่ยได้รับทราบหรือได้เข้าใจค่ะ จุดที่สี่ค่ะที่ต้องการจากฝ่ายผลิตก็คือการใช้เครื่องมือวัดค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้คือการใช้เครื่องมือวัดในฝ่ายผลิตนะ เรายังไม่พูดถึง คิว เอ นะคะ เครื่องมือวัดในฝ่ายผลิตเนี่ยเอ่อเป็นเครื่องมือวัดที่ใช้เพื่อการตัดสินคุณภาพเบื้องต้นนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องมือวัดเพื่อใช้ในการ set up เครื่องจักรก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยฝ่ายผลิตได้มีการจัดเตรียมเครื่องมือวัด หรือว่าเตรียมความพร้อม ความเพียงพอประเภทของเครื่องมือวัดตามที่กำหนดไหม และเครื่องมือวัดตัวนี้ต้องส่งไปถึง เจ็ดหนึ่งห้า นะคะ ก็คือการควบคุมเครื่องมือวัดด้วย เพราะว่าถ้าเครื่องมือวัดตัวนี้เป็นเครื่องมือวัดที่เราใช้ในการตัดสินคุณภาพของชิ้นงานเนี่ย เครื่องมือวัดตัวนี้มีลักษณะมีหน้าตาอย่างไรนะคะ แล้วก็มีการควบคุมการสอบเทียบการชี้บ่งอย่างไร ให้มั่นใจได้ว่าเมื่อฝ่ายผลิตเอาไปใช้แล้วเนี่ยตัดสินคุณภาพของชิ้นงานได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ item ที่ห้าค่ะ การดูแลโครงสร้างพื้นฐานค่ะ เอ่อ อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องจักร อาคารสถานที่ โฟล์คลิฟต์เครนต่างๆ ที่ฝ่ายผลิตใช้ในฝ่ายผลิตนะ ใช้เพื่อประกอบกระบวนการในการผลิตนะคะ ใช้เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาตามที่เราต้องการ เรามีวิธีการดูแลมันอย่างไร เครื่องจักรอาจจะมี Daily Check เนาะ Forklift Crane เรามีการอบรมให้ความรู้ตรวจสอบเบื้องต้น ตัวอาคารสถานที่ต่างๆนะคะ เรามีการดูแลอย่างไร เพื่อให้มั่นใจได้ว่าโครงสร้างพื้นฐานที่เราใช้ประกอบในการผลิตเนี่ย มันถูกต้อง มันเหมาะสม และมันเพียงพอค่ะ item ที่ หก ค่ะ พูดถึงการตรวจปล่อยค่ะ เวลาที่ฝ่ายผลิตผลิตชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องมีจุดที่ต้องทำการตรวจสอบเบื้องต้นก่อนส่งงานไปที่ คิว ซี ไหม อาจจะเป็นลักษณะของ appearance เอ่อ รูปลักษณ์ ภาพโดยรวม การสแตมป์ต่างๆนะคะ เรากำหนดว่าฝ่ายผลิตจะต้องตรวจสอบอะไรและตรวจสอบอย่างไร และใช้เครื่องมืออะไรบ้างที่ใช้ในการตรวจสอบนะคะ การตรวจปล่อยจากฝ่ายผลิตไปฝ่าย คิว ซี ก็ต้องมีหลักมีเกณฑ์ในการกำหนดอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ว่าส่งๆไปก่อนเดี๋ยวให้ คิว ซี ไปตรวจไปคัดแยกอีกรอบหนึ่งไม่ใช่นะคะ ต่อมาค่ะ item ที่ เจ็ด ค่ะ ดิฟคุยถึงเรื่องของบุคลากรค่ะ พนักงานที่จะมาทำงานในแต่ละ station หรือแต่ละกระบวนการผลิตในประเภทต่างๆเนี่ย เรามีการกำหนดอย่างไรว่าเขาจะต้องมีความรู้อะไรบ้าง เขาจะต้องได้รับการฝึกอบรมอะไร เขาจะต้องมีรูปลักษณ์หรือคุณลักษณะภายนอกอย่างไรบ้าง เช่น บางทีเราอาจจะให้พนักงานที่ตาบอดสีมาทำงานเกี่ยวกับการตรวจสอบด้าน Appearance ไม่ได้แบบนี้ หรือความสูงของพนักงานนะคะ มันไม่เหมาะสมกับลายนี้ มันควรจะไปอยู่ลายนี้แทนแบบนี้นะคะ การกำหนดในเรื่องของบุคลากรต้องมีการกำหนด แล้วก็มีการเติมเต็มในเรื่องของความรู้ความสามารถของบุคลากรตรงนี้อย่างชัดเจนด้วยค่ะและข้อที่ แปด นะคะ ในเรื่องของแผนงานการผลิตค่ะ ในตอนเช้าหรือประจำสัปดาห์หรือประจำเดือน เราจะได้แผนงานในการผลิตมาว่าเราจะต้องขึ้นงานหรือจะต้องผลิตอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ฝ่ายผลิตเนี่ยสิ่งที่ต้องการจากฝ่ายผลิตก็คือการอัปเดตแผน การบอกการสื่อสารว่าวันนี้ไอ้แผนงานที่ทางฝ่ายต่างๆส่งมาให้เราหรือว่าลูกค้าหรือฝ่ายวางแผนส่งมาให้เราเนี่ยเราทำได้หรือไม่ได้อย่างไร ได้ก็โอเค ไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไร จะต้องทำการกอบกู้ จะต้องทำการปรับแผนนะคะกระกระทบค่าใหม่อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ฝาก ดูในตรงนี้ด้วยนะคะ ว่ารูปแบบในการทำงานของเราเป็นอย่างไรบ้าง หัวข้อต่อมาค่ะ หัวข้อที่ เก้า ค่ะ หัวข้อที่ เก้า อ่ะก็ข้ามจาก แปดห้าหนึ่ง แล้วไป แปดห้าสอง ค่ะ แปดห้าสอง เป็นเรื่องของการชี้บ่งและสอบกลับค่ะ อันเนี้ยฝ่ายผลิตเนี่ยจะต้องมีการชี้บ่งด้วยว่าตอนเนี้ยที่ฝ่ายผลิตกำลังผลิตอยู่เนี่ยเป็นชิ้นงานชื่ออะไรนะคะ เป็นชิ้นงาน number อะไร อยู่ใน process ไหน เดินไปต้องรู้ว่าชิ้นงานที่เรากำลังมองเห็นเนี่ยมันคือชิ้นงานกำลังทำงานอยู่นะ หรือชิ้นงาน เอฟ จี เสร็จจาก process นะ หรือมันเป็นแค่ raw material ตรงนี้เป็นงานเสียนะ ตรงนี้เป็นงานต้องสงสัยนะ ตรงนี้เป็นงานที่รอคัดแยกนะ การชี้บ่งของฝ่ายผลิตต้องชัดเจน เราจะไม่เดินไปและพบชิ้นงานวางแบบ วางโดยไม่รู้สถานะเอาว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ จะต้องมีการชี้บ่งอย่างชัดเจน ตัวนี้ก็จะอยู่ในข้อ แปดจุดห้าจุดสอง ซึ่งจริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่ข้อกำหนดของฝ่ายผลิตเพียวๆเพียงฝ่ายเดียว มันเป็นข้อกำหนดที่ไม่ว่าไม่ว่าหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชิ้นงานเนี่ยก็ต้องเอาไปสานต่อเนอะไม่ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย วางแผน ฝ่าย จัดซื้อ ฝ่ายคลังสินค้าต่างๆนะคะ แต่อันนี้ดิ scope มาเฉพาะฝ่ายผลิตเนาะว่าจะต้องมีการชี้บ่งในส่วนของชิ้นงาน แล้วไอ้ตัวการชี้บ่งเนี่ยต้องสามารถสอบกลับได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอาป้ายกระดาษ เอ สี่ ไปแปะไว้เฉยๆบอกว่ารอซ่อมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ก็ต้องมีตัวเลขหลอดหรือตัวเลขอะไรที่สามารถสอบกลับไปได้ด้วย item ที่ สิบ ค่ะ item ที่ สิบดิจะคุยถึงเรื่องของการคัดแยกของเสียและก็ต้องสงสัยของทำลายนะคะ เวลาผลิตมาเนี่ยโอเคมันไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมันอาจจะมีกรณีที่เกิดของเสียหรือของที่มันไม่ตรงตามสเปค ไม่ตรงตามความต้องการของเราบ้าง ข้อกำหนดยอมให้เกิดของเสียหรือของที่ไม่ตรงสเปคนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีรูปแบบในการชี้บ่งว่าตรงนี้คือของเสีย ไม่งั้นเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสเอาไปใช้ได้ เอาของเสียตัวนี้ไปใช้ได้นะคะ การชี้บ่งนะคะ ตัวนี้เราจะมีการเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่คัดแยกของเสีย จะเป็นพื้นที่ จะเป็นการติดแท็ก จะเป็นการพ่นสี จะเป็นการใส่ตะกร้าได้ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับประเภทของชิ้นงานของเราว่าขนาดไซส์หรือวิธีการจัดวางเราวางได้ในรูปแบบไหนบ้างนะคะ แต่ต้องมีพื้นที่คัดแยกของเสียนะคะ ซึ่งตัวนี้จะอยู่ที่ข้อ แปดจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ และมาข้อสุดท้ายนะคะที่ต้องการจากฝ่ายผลิตนะคะ ก็คือในกรณีที่มีของเสียเกิดขึ้นต่อเนื่องเลย ซึ่งอยู่ในข้อ แปดจุดเจ็ดจุดหนึ่ง เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเรื่องของ work instruction ในการ rework แล้วก็ repair ตัวชิ้นงานนะคะ rework ก็คือการซ่อม การปรับ การเจีย การแต่งเพื่อให้งานเนี่ยกลับเข้าสู่ลักษณะของงานที่ตรงหรือสอดคล้องตามข้อกำหนดอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราจะ rework เปล่าๆไม่ได้ เราต้องมี work instruction ที่ชัดเจนในการกำหนดขั้นตอนในการ rework ตัวนี้ด้วย ว่า rework ได้อย่างไร แบบทำแบบไหน และอย่าลืมนะคะ เมื่อเรา rework หรือ repair ชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องวนกลับเข้าไปทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเหมือนเหมือนชิ้นงานที่ออกมาจากกระบวนการการผลิตเลยนะคะ วนกลับไปอีกรอบหนึ่ง ค่ะ นี่คือ สิบเอ็ด สิ่งนะคะ ที่ต้องมีตามระบบ iso 9001 version สองพันสิบห้า ค่ะ ซึ่งเ เพื่อนๆ น่าจะมีกันหมดแล้วล่ะนะคะ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆ อาจจะต้องคิดนิดนึงว่าหัวข้อที่ดิพูดมาในแต่ละหัวข้อเนี่ย มันไปตรงกับเอกสารตัวไหน หรือเราใช้เอกสารตัวไหนในการตอบโจทย์ข้อกำหนดข้อนี้นะคะ ก็อาจจะมีการเขียนโน้ตหรือว่าซ้อม audit ไว้คร่าวๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ในส่วนของ สิบเอ็ด สิ่งที่ต้องมีในฝ่ายผลิตก็จบประมาณนี้นะคะ สบายใจสักทีหนึ่งเราได้ทำคลิปครบถ้วนแล้วนะคะ ไม่งั้นก็เป็น ตราบาปติดตัวไปว่า เอ๊ะฉันทำไมฉันไม่ทำ must doc ของฝ่ายผลิตสักทีหนึ่งนะคะ ก็มีคนทวงถามมาค่อนข้างที่จะมาก ก็เอาตอนนี้ไปดูแก้ขัดก่อนเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกันไปนานๆนะคะ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดในการทำคลิปเดี๋ยวต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ติชมไว้ด้านล่างได้ในทุกกรณีค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อยู่ฝ่ายผลิตนะคะ แต่ไม่เคยมีใครบอกเลยว่า ฉันจะต้องเตรียมตัวเตรียมการอะไรนะคะ เพื่อรองรับในเรื่องของ iso 9001 version สองพันสิบห้า นะคะ ซึ่งโอ้ยวันนี้ทำยังไงดีไม่รู้เลยว่าต้องมีเอกสารหรือมีขั้นตอนการทำงานอะไรบ้างนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะพบกับดิฟอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ฟิงฟิง วันนี้นะคะก็จริงๆแล้วมันเป็นตอนที่ชดเชยความผิดพลาดในอดีตไปนะคะ ก็คือดิฟเคยทำในตอนที่มีชื่อว่า must document ซึ่งตอนนั้นน่ะตั้งใจว่าจะทำเป็นเหมือนเอกสารที่จำเป็นจะต้องมีในทุกแผนกก็คุยกันทีละแผนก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 ไปนี้ เราก็ ลืมไปเลยว่า เออ เราได้ทำครบแล้วหรือยังก็ไปเล่นตอนอื่นไปเรื่อยๆนะคะ พอมาในส่วนของระยะหลังๆ ก็ไปไล่เช็คเอ่อคอมเมนต์มันก็จะมีคอมเมนต์บางส่วนที่พูดว่า เอ๊ะยังไม่มี must document ในส่วนของฝ่ายผลิตเลยนะคะ เอ๊ะครั้นว่าจะทำอีกรอบหนึ่งก็ลืมคอนเซปต์ไปแล้วว่า เอ๊ะครั้งนั้นเราคุยอะไรไปนะคะ เออมันมันจะมีคอนเซปต์ในแต่ละตอนเนอะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ดิฟทำเป็น สิบเอ็ด สิ่งที่จะต้องมีในฝ่ายผลิตเมื่อล้อตามข้อกำหนดนะคะ ซึ่งมันจะไม่ใช่เอกสารเพียงอย่างเดียว มันจะเป็นลักษณะของการปฏิบัติงานหรือการเซตระบบเซตพื้นที่เซตฟังก์ชันขั้นตอนการทำงานด้วยนะคะ ก็ น่าจะพอแก้ขัดกันได้นะคะ ก็วันนี้จะคุยถึงเรื่อง สิบเอ็ด item นะคะในฝ่ายผลิตนะคะ ซึ่งฝ่ายผลิตอันนี้ดิบอยากให้มองเป็นเรื่องของเอ่อกระบวนการผลิตในลักษณะของโรงงานการผลิตเนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในอุตสาหกรรมอื่นดิบก็ต้องต้องขออภัยด้วยนะคะจะจริงๆจะพยายามยกตัวอย่างในตอนต่อๆไปในลักษณะของอุตสาหกรรมอื่นละกัน ตอนนี้เอา main หลักก่อนในเรื่องของกระบวนการผลิตนะคะ หรือว่า manufacturing ต่างๆเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ มี สิบเอ็ด สิ่งค่ะ แบ่งเป็น สิบเอ็ด หัวข้อหมวดใหญ่ๆ เพื่อนๆลองคิดตามซิว่าเรามีครบทั้ง สิบเอ็ด เรื่องแล้วหรือยัง แล้วก็แต่ละเรื่องในแต่ละหัวข้อเนี่ยเราได้ทำหรือว่าเซตเป็นขั้นตอนไหนนะคะ ไปที่ข้อกำหนดหลักของฝ่ายผลิตค่ะ ข้อกำหนดหลักของฝ่ายผลิตอยู่ที่ แปดจุดห้าจุดหนึ่ง ค่ะ เป็นข้อที่แตกต่างจากเพื่อนๆในแผนกอื่นนะ อันนี้เป็นข้อกำหนดหลักของฝ่ายผลิตนะ แต่ก็อย่าลืมนะ ถ้าฝ่ายที่ข้อ common ฝ่ายผลิตก็ยังต้องดำเนินการจะเป็นเรื่องของ เค พี ไอ การประเมินความเสี่ยงนะคะ ในเรื่องของการควบคุมเอกสาร อันนี้เป็นข้อ common นะคะ ต้องดำเนินการอยู่ แต่ความพิเศษของฝ่ายผลิตเนี่ย มันจะอยู่ที่ข้อ แปดจุดห้า เป็นต้นไป ก็คือ แปดจุดห้าจุดหนึ่ง ก็คือเรื่องของตัวแรกค่ะ ดิฟถามว่าเมื่อดิฟเดินเข้าไปในฝ่ายผลิตเนี่ย แล้วไปดูน้องคนหนึ่งที่กำลังอยู่หน้างานนะ แล้วถามว่า เอ๊ะ น้องคนเนี้ยผลิตชิ้นงานชื่ออะไร หน้าตาเป็นแบบไหน ลักษณะเป็นแบบไหนมีการชี้บ่งหรือบอกอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อนๆสามารถบอกได้หลายแบบนะ เช่น ในแผนการผลิต เอาชื่อติดเอาไว้ที่ตัวเครื่องจักร เอาหน้าตาชิ้นงานติดไว้เป็น drawing ติดไว้เลย หรือเอาตัวชิ้นงานเองติดไว้ที่หน้าเครื่องจักรก็ได้นะคะ แต่นี่คือ item แรก การชี้บ่งเอ่อ documented information หรือเอกสารสารสนเทศที่ใช้ชี้บ่งคุณลักษณะของชิ้นงานที่กำลังผลิตอยู่ item ที่สองค่ะ item ที่สองคือสมมติว่าดิกลับไปที่ลายเดิมแล้วถามคำถามที่สองคือ แล้วน้องมั่นใจได้ยังไงว่าขั้นตอนการทำงานหรือว่าวิธีการทำงานในการผลิตชิ้นงานตัวนั้นเนี่ยผลิตอย่างไรนะคะ เราก็บอกว่าอ่าบางคนก็บอกว่าอ่ะฉันใช้ work instruction ฉันใช้ เอส โอ พี ฉันใส่ process flow diagram ไปนะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นขั้นตอนการทำงาน อาจจะเป็น work in การใช้เครื่องก็ได้นะอ่าอาจจะเป็น control plan ก็ได้นะคะ ขั้นตอนการผลิตชิ้นงานนั้นๆเนี่ยเราใช้ขั้นตอนการผลิตอย่างไรบ้าง เรามีวิธีการอย่างไรบ้าง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเมื่อเราดำเนินการตามขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ชิ้นงานตามที่เราต้องการ อันนั้นคือ item ที่สองค่ะ item ที่สามนะคะ จุดที่เราทำการเฝ้าระวังเป็นพิเศษสำหรับการผลิตชิ้นงานตัวนี้คืออะไรนะคะ เพื่อนๆสามารถชี้ได้หลายรูปแบบนะคะ หรือใช้เอกสารได้หลายรูปแบบ เช่น เราไปใส่จุดที่ต้องเฝ้าระวังในในตัว แบบชิ้นงานแล้วก็ point ชี้ไปนะคะ ว่าเอ้ตรงนี้เฝ้าระวังเป็นพิเศษนะ หรือเราเพิ่มหัวข้อในการเฝ้าระวังเนี่ยใส่เข้าใน work instruction หรือเราเอาตัวอย่างชิ้นงานเนี่ยไปแปะไว้ที่หน้าเครื่องให้ชี้ให้พนักงานดูว่าอ่ะอันเนี้ยคือจุดที่เราต้องเฝ้าระวังหรือลักษณะของชิ้นงานที่มันเรียกว่ามีปัญหาหรือว่าลูกค้าไม่ต้องการนะคะ ตัวนี้ลองคิดดูว่าในองค์กรของเราเนี่ยทำอย่างไรเพื่อแสดงถึงจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เพื่อสื่อสารให้พนักงานเนี่ยได้รับทราบหรือได้เข้าใจค่ะ จุดที่สี่ค่ะที่ต้องการจากฝ่ายผลิตก็คือการใช้เครื่องมือวัดค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้คือการใช้เครื่องมือวัดในฝ่ายผลิตนะ เรายังไม่พูดถึง คิว เอ นะคะ เครื่องมือวัดในฝ่ายผลิตเนี่ยเอ่อเป็นเครื่องมือวัดที่ใช้เพื่อการตัดสินคุณภาพเบื้องต้นนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องมือวัดเพื่อใช้ในการ set up เครื่องจักรก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยฝ่ายผลิตได้มีการจัดเตรียมเครื่องมือวัด หรือว่าเตรียมความพร้อม ความเพียงพอประเภทของเครื่องมือวัดตามที่กำหนดไหม และเครื่องมือวัดตัวนี้ต้องส่งไปถึง เจ็ดหนึ่งห้า นะคะ ก็คือการควบคุมเครื่องมือวัดด้วย เพราะว่าถ้าเครื่องมือวัดตัวนี้เป็นเครื่องมือวัดที่เราใช้ในการตัดสินคุณภาพของชิ้นงานเนี่ย เครื่องมือวัดตัวนี้มีลักษณะมีหน้าตาอย่างไรนะคะ แล้วก็มีการควบคุม การสอบเทียบ การชี้บ่งอย่างไร ให้มั่นใจได้ว่าเมื่อฝ่ายผลิตเอาไปใช้แล้วเนี่ย ตัดสินคุณภาพของชิ้นงานได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ item ที่ห้าค่ะ การดูแลโครงสร้างพื้นฐานค่ะเอ่ออุปกรณ์ต่างๆ เครื่องจักร อาคารสถานที่ โฟล์คลิฟต์เครนต่างๆ ที่ฝ่ายผลิตใช้ในฝ่ายผลิตนะ ใช้เพื่อประกอบกระบวนการในการผลิตนะคะ ใช้เพื่อให้มั่นใจว่าเราจะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาตามที่เราต้องการ เรามีวิธีการดูแลมันอย่างไร เครื่องจักรอาจจะมี Daily Check เนาะ โฟล์คลิฟต์เครน เรามีการอบรมให้ความรู้ตรวจสอบเบื้องต้น ตัวอาคารสถานที่ต่างๆนะคะ เรามีการดูแลอย่างไร เพื่อให้มั่นใจได้ว่าโครงสร้างพื้นฐานที่เราใช้ประกอบในการผลิตเนี่ย มันถูกต้อง มันเหมาะสม และมันเพียงพอค่ะ item ที่ หก ค่ะ พูดถึงการตรวจปล่อยค่ะ เวลาที่ฝ่ายผลิตผลิตชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องมีจุดที่ต้องทำการตรวจสอบเบื้องต้นก่อนส่งงานไปที่ คิว ซี ไหม อาจจะเป็นลักษณะของ appearance เอ่อ รูปลักษณ์ ภาพโดยรวม การสแตมป์ต่างๆนะคะ เรากำหนดว่าฝ่ายผลิตจะต้องตรวจสอบอะไรและตรวจสอบอย่างไร และใช้เครื่องมืออะไรบ้างที่ใช้ในการตรวจสอบนะคะ การตรวจปล่อยจากฝ่ายผลิตไปฝ่าย คิว ซี ก็ต้องมีหลักมีเกณฑ์ในการกำหนดอย่างชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ว่าส่งๆไปก่อนเดี๋ยวให้ คิว ซี ไปตรวจไปคัดแยกอีกรอบหนึ่งไม่ใช่นะคะ ต่อมาค่ะ item ที่เจ็ดค่ะ ดิฟคุยถึงเรื่องของบุคลากรค่ะ พนักงานที่จะมาทำงานในแต่ละ station หรือแต่ละกระบวนการผลิตในประเภทต่างๆเนี่ย เรามีการกำหนดอย่างไรว่าเขาจะต้องมีความรู้อะไรบ้าง เขาจะต้องได้รับการฝึกอบรมอะไร เขาจะต้องมีรูปลักษณ์หรือคุณลักษณะภายนอกอย่างไรบ้าง เช่น บางทีเราอาจจะให้พนักงานที่ตาบอดสีมาทำงานเกี่ยวกับการตรวจสอบด้าน Appearance ไม่ได้แบบนี้ หรือความสูงของพนักงานนะคะ มันไม่เหมาะสมกับลายนี้ มันควรจะไปอยู่ลายนี้แทนแบบนี้นะคะ การกำหนดในเรื่องของบุคลากรต้องมีการกำหนด แล้วก็มีการเติมเต็มในเรื่องของความรู้ความสามารถของบุคลากรตรงนี้อย่างชัดเจนด้วยค่ะและข้อที่แปดนะคะ ในเรื่องของแผนงานการผลิตค่ะ ในตอนเช้าหรือประจำสัปดาห์หรือประจำเดือน เราจะได้แผนงานในการผลิตมาว่าเราจะต้องขึ้นงานหรือจะต้องผลิตอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ฝ่ายผลิตเนี่ยสิ่งที่ต้องการจากฝ่ายผลิตก็คือการอัปเดตแผน การบอกการสื่อสารว่าวันนี้ไอ้แผนงานที่ทางฝ่ายต่างๆส่งมาให้เราหรือว่าลูกค้าหรือฝ่ายวางแผนส่งมาให้เราเนี่ยเราทำได้หรือไม่ได้อย่างไร ได้ก็โอเค ไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไร จะต้องทำการกอบกู้ จะต้องทำการปรับแผนนะคะกระกระทบค่าใหม่อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ฝาก ดูในตรงนี้ด้วยนะคะว่ารูปแบบในการทำงานของเราเป็นอย่างไรบ้าง หัวข้อต่อมาค่ะ หัวข้อที่ เก้าค่ะ หัวข้อที่เก้าอ่ะก็ข้ามจากแปดห้าหนึ่งแล้วไปแปดห้าสองค่ะแปดห้าสองเป็นเรื่องของการชี้บ่งและสอบกลับค่ะ อันเนี้ยฝ่ายผลิตเนี่ยจะต้องมีการชี้บ่งด้วยว่าตอนเนี้ยที่ฝ่ายผลิตกำลังผลิตอยู่เนี่ยเป็นชิ้นงานชื่ออะไรนะคะ เป็นชิ้นงาน number อะไร อยู่ใน process ไหน เดินไปต้องรู้ว่าชิ้นงานที่เรากำลังมองเห็นเนี่ยมันคือชิ้นงานกำลังทำงานอยู่นะ หรือชิ้นงาน เอฟ จี เสร็จจาก process นะ หรือมันเป็นแค่ raw material ตรงนี้เป็นงานเสียนะ ตรงนี้เป็นงานต้องสงสัยนะ ตรงนี้เป็นงานที่รอคัดแยกนะ การชี้บ่งของฝ่ายผลิตต้องชัดเจน เราจะไม่เดินไปและพบชิ้นงานวางแบบ วางโดยไม่รู้สถานะเอาว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ จะต้องมีการชี้บ่งอย่างชัดเจน ตัวนี้ก็จะอยู่ในข้อ แปดจุดห้าจุดสอง ซึ่งจริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่ข้อกำหนดของฝ่ายผลิตเพียวๆเพียงฝ่ายเดียว มันเป็นข้อกำหนดที่ไม่ว่าไม่ว่าหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชิ้นงานเนี่ยก็ต้องเอาไปสานต่อเนอะไม่ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย วางแผน ฝ่าย จัดซื้อ ฝ่ายคลังสินค้าต่างๆนะคะ แต่อันนี้ดิ scope มาเฉพาะฝ่ายผลิตเนาะว่าจะต้องมีการชี้บ่งในส่วนของชิ้นงานแล้วไอ้ตัวการชี้บ่งเนี่ยต้องสามารถสอบกลับได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเอาป้ายกระดาษ เอ สี่ ไปแปะไว้เฉยๆบอกว่ารอซ่อมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ก็ต้องมีตัวเลขหลอดหรือตัวเลขอะไรที่สามารถสอบกลับไปได้ด้วย item ที่สิบค่ะ item ที่สิบดิจะคุยถึงเรื่องของการคัดแยกของเสียและก็ต้องสงสัยของทำลายนะคะ เวลาผลิตมาเนี่ยโอเคมันไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมันอาจจะมีกรณีที่เกิดของเสียหรือของที่มันไม่ตรงตามสเปค ไม่ตรงตามความต้องการของเราบ้าง ข้อกำหนดยอมให้เกิดของเสียหรือของที่ไม่ตรงสเปคนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีรูปแบบในการชี้บ่งว่าตรงนี้คือของเสีย ไม่งั้นเพื่อนๆอาจจะมีโอกาสเอาไปใช้ได้ เอาของเสียตัวนี้ไปใช้ได้นะคะ การชี้บ่งนะคะ ตัวนี้เราจะมีการเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่คัดแยกของเสีย จะเป็นพื้นที่ จะเป็นการติดแท็ก จะเป็นการพ่นสี จะเป็นการใส่ตะกร้าได้ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับประเภทของชิ้นงานของเราว่าขนาดไซส์หรือวิธีการจัดวางเราวางได้ในรูปแบบไหนบ้างนะคะ แต่ต้องมีพื้นที่คัดแยกของเสียนะคะ ซึ่งตัวนี้จะอยู่ที่ข้อ แปดจุดเจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ และมาข้อสุดท้ายนะคะที่ต้องการจากฝ่ายผลิตนะคะ ก็คือในกรณีที่มีของเสียเกิดขึ้นต่อเนื่องเลย ซึ่งอยู่ในข้อ แปดจุดเจ็ดจุดหนึ่ง เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเรื่องของ work instruction ในการ rework แล้วก็ repair ตัวชิ้นงานนะคะ Rework ก็คือการซ่อม การปรับ การเจีย การแต่งเพื่อให้งานเนี่ยกลับเข้าสู่ลักษณะของงานที่ตรงหรือสอดคล้องตามข้อกำหนดอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราจะ rework เปล่าๆไม่ได้ เราต้องมี work instruction ที่ชัดเจนในการกำหนดขั้นตอนในการ rework ตัวนี้ด้วย ว่า rework ได้อย่างไรแบบทำแบบไหน และอย่าลืมนะคะ เมื่อเรา rework หรือ repair ชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องวนกลับเข้าไปทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเหมือนเหมือนชิ้นงานที่ออกมาจากกระบวนการการผลิตเลยนะคะ วนกลับไปอีกรอบหนึ่ง ค่ะ นี่คือ สิบเอ็ด สิ่งนะคะ ที่ต้องมีตามระบบ iso 9001 version สองพันสิบห้า ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆ น่าจะมีกันหมดแล้วล่ะนะคะ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆ อาจจะต้องคิดนิดนึงว่าหัวข้อที่ดิพูดมาในแต่ละหัวข้อเนี่ย มันไปตรงกับเอกสารตัวไหน หรือเราใช้เอกสารตัวไหนในการตอบโจทย์ข้อกำหนดข้อนี้นะคะ ก็อาจจะมีการเขียนโน้ตหรือว่าซ้อม audit ไว้คร่าวๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ในส่วนของ สิบเอ็ด สิ่งที่ต้องมีในฝ่ายผลิตก็จบประมาณนี้นะคะ สบายใจสักทีหนึ่งเราได้ทำคลิปครบถ้วนแล้วนะคะ ไม่งั้นก็เป็นตราบาปติดตัวไปว่า เอ๊ะฉันทำไมฉันไม่ทำ must doc ของฝ่ายผลิตสักทีหนึ่งนะคะ ก็มีคนทวงถามมาค่อนข้างที่จะมาก ก็เอาตอนนี้ไปดูแก้ขัดก่อนเนอะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกันไปนานๆนะคะ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดในการทำคลิปเดี๋ยวต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ติชมไว้ด้านล่างได้ในทุกกรณีค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย